ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้านฟีฟ่า15 Thailand coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับเกมฟีฟ่าออนไลน์3นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแข่งชิงนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะและสำหรับของรางวัลในคลิปนี้นะครับผมนี่เลยครับผมชิชาริโต้นะครับ U10 นะครับผมบวก 4 1 ตัวกับบวก 2 อีก 1 ตัวนะครับคือถ้าเอาไปตีบวกเนี่ยและถ้าติดบวก 5 ขึ้นมาเนี่ย100กว่าล้านครับคือแค่ 2 ตัวนี้ก็ซัดไป 40 กว่าล้านแล้วถ้าบวกติดนะครับเอาไป100กว่าล้านเลยนะแต่ถ้าบวกแต่อันนี้ผมก็ไม่เกี่ยว และสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับโหดมากๆ สุดโหดถ้าเคยใครได้ดูนะครับถ่ายทอดสดนะครับที่ผมทำไว้นะครับโอ้คนนี้เขาถล่มคู่แข่งมาแบบ 6-0 7-1 โอ้โห ยิงกระจายนะฮะคือผมมีโอกาสแพ้สูงมากๆเลยนะแต่ว่าของวันนี้ไม่ลองไม่รู้ครับผมไม่ลองไม่รู้นะฮะมาลุยกันเลยดีกว่ามาโอ้โหขอรู้ทันครับ ลืมไปว่าคนนี้คู่ต่อสู้เขาไม่ใช่เหมือนกับคนที่แล้วแล้วมานะครับ คนนี้เขาเก่งมากๆอุ้ยเฮียดูดิ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยแม่เข้าไปเอาบอลกันเลยพวกเรา ออกซ้าย โอ้ <laughs> เฮ้ยสู้หน่อยดิวะ ใจสู้หน่อยดิวะ อย่าป๊อแทกดิวะกู มา ยังไง ยังไงปั่นแล้วเหรอโอ้ โห โอ้ เย้ รอโดนว่ะ มาดิ โอ้ย แม่งก็เก็บบอลไม่ได้เลยนะฮะ เอาบอลมาสเตอร์ลิต เอาบอลมาโอเค โอเค โอ้โห มึงจ่าย เอ้าโรนัลโดเตะอะไรเนี่ย สติ สติ สติช้าช้าหน่อย <laughs> มา เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวโดนจุดโทษนะครับ ได้สวนแล้ว ได้สวนแล้ว ได้สวนแล้วครับ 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 โกเมสโอ้โห อะไรวะ ไอ้เหี้ยเสียดายครับ เราต้องเล่นแบบนี้นะ คือเราต้องเล่นแบบสวนกลับนะฮะ เฮ้ย สวยงามมากวีเดา ได้สวนแล้ว ดานิเอลสเตอร์ลิตความเร็วของดานิเอลสเตอร์ลิต ดานิเอลสเตอร์ลิต ดานิเอลสเตอร์ลิตยิงโอ้โห ติดเซฟพระเจ้าจอร์จต้องสวนกลับแบบนี้ครับ เอาละเว้ย กูก็หือเขาว่างวะ กูมีหือว่ะ โรนัลโด6ใจเย็นใจเย็นโอ้โห ลงมาไม่ครบเลยอะ ทำไมน้อยอย่างเงี้ยกองหลังกูน้อยอย่างเงี้ย ลงมาคนครบก่อน ลงมากันให้ครบก่อน เออ โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไง โอเค สวนกลับ สวนกลับ มา โอ้โหไม่ถึง ตะกี้ผมส่งแล้วมันผมส่งให้ผมผิดตัวนะครับอุ๊ยได้อยู่ โอ้ยแม่งมาบล็อกไว้นะครับจะปั่น เงียน <laughs> เฮ้ยโอ้โห ป้องกันไว้ โอเคลามอสสวยงาม ไปเลย ด็อกบ้าสวนกลับมาลูกนี้ ด็อกบ้าโอ้โหยิงลอดขาโอ้โหทำไมมึงไม่เสียเอ้ย อะไรวะ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย มา เบนนาเทียเคลียร์ได้โอ้ฟักมี วีเดา โอ้โหเกือบได้บอลอุ้ย ดอกบ้าดอกบ้าดอกบ้าฮึบ ฮึบโกเมสโอ้โห จิ้มทำไมไปตรงตัวทำไมมึงยิงไปตรงตัวเขาวะฮะไอสัตว์สวยละไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น โอเคเมสซี่ ฮึบโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวยังได้อยู่ ลูนี่ลูนี่ยา ลูนี่มันเข้าเลยเว้ย yes yes เอาแล้วครับผมเวลูนี่ยิงเข้าไปนะครับผมนาทีที่80นะฮะ โอ้โห โอ้โห ยิงลูกนี้ มาแล้วเว้ยลูนี่เว้ยอีก10 นาทีทนให้ได้ทนให้ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกิดว่าจุดโทษ ได้สวนครับได้สวนครับได้สวนครับลูกนี้ ได้สวนครับดอกบ้ามา เฮ้ยโอ้โหเราเนนโยปันโอ้โหมาสไลด์ได้ทันการพอดี อ๋อ ทดเวลา2 นาทีจานหมดเวลาไปจาน จานหมดเวลาไป จาน จาน โอ้ยการบุกครั้งสุดท้ายของเขาครับเปิดมาครับ โอ้ยเหี้ยมันไม่มีใครประกอบเลยอ่ะไอสัตว์จะหมดเวลาอยู่แล้ว ดูดิ โอ้โหเปิดมาลูกนี้ผมไม่คิดว่าเขาจะเปิดมาครับโอ้โหนาทีสุดท้ายครับ เฮีย โอ้ หมดเวลานะครับเฮีย แม่งจะชนะอยู่แล้วครับ โอ้โหเซ็งมากมายครับ เซ็งวิ หุย โอ้โหเมสซี่ฐานหมดไอสัตว์ นี่ไงดูโอ้โห เชี่ย แม่งดูดิ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโดนละโดนละอุ้ยเคลียร์ดิ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเบียดไว้ดิโอ้พระเจ้า แม่ย้อย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเขาเล่นลูกหม่งเก่งมากเลยโอ้หมดเวลาจานหมดเวลาจานโอเคหมดเวลานะครับเหลือ15 นาทีเสียดายทำไมลูกนี้กี่ไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยลูกนี้น่ากลัวมากโอ้ยพระเจ้าจอร์จใหญ่มันเปิด ใหญ่มันเปิด นี่ไงดักดักดักไว้โอเคโอเคเหลือเวลายังมีเวลายังมีเวลายังมีเวลา ยังมีเวลาโอ้โหหมดเวลาแล้ว โอ้โหเหี้ยดวลจุดโทษครับ ดวลจุดโทษครับ50-50แล้วครับตอนนี้นะฮะ ดวลจุดโทษครับมาอาร์ตูโรวีดาวนะฮะ โอ้โหเหี้ยกูยิงจุดโทษไม่เก่งด้วยดิขวาครับ โอ้ยเหี้ยบอกยิงจุดโทษไม่เก่งอ่ะ เหี้ย โอ้วีดาวเหมือนกัน เฮ้ย yes yes กลางเลยตรงกลางเลย yes มาเซฟ โอ้ยเย้ย ซ้าย โอ้ยเหี้ยมวยมันดักได้ตลอดเลยวะ แม่งกูยิงไม่เก่งนะเหมือนแบบ เขารู้ทางผมหมดอ่ะโอ้ยเยอะแย่แล้วว่ะ แม่ยัดเอ้ย ซ้าย โอเคโอเคโอ้โหต้องเซฟไม่ได้ครับ ต้องเซฟไม่ได้ครับมา โอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ยเอาไม่เป็นไรยิงให้เข้าก่อนซ้ายเหมือนเดิม อัดเต็มแรงเลย โอเคโอ้ยเอ้ย ลูกนี้ต้องเซฟให้ได้ครับถ้าไม่เซฟไม่ได้ผมแพ้ใช่ไหม เซ็งมากเลยจุดโทษแม่ง ขวาครับ โอ้โหเนี่ยดูดิ แม่ง เซ็งมากมายครับผม เซ็งมากมายครับผมแต่สนุกมากเลยนะแต่คือแบบลูกเกมผมแม่งนั่งน่าชนะก็เลยว่าคือแบบ โอ้โหเซ็งมากมายแต่ว่าสนุกมากๆเลยน้องเขาก็เก่งนะฮะแต่ผมแพ้จุดโทษผมยิงจุดโทษไม่เก่งครับก็เสียไปจนได้นะสำหรับชิชาริโต้บวก4และบวก2นะฮะเสียดายอีกนิดเดียวแท้ๆเลยนะครับเหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ ลูนี่สวยมากอะไรจาน เฮ้ย เริ่มมีท่ามาแล้ว เอ้ยฟิลิปเปลุยสสวยงามมาก อ๋อโอ้ย เอาชัวร์